พี่แบงค์เขาอยากจะซ้อมกินจุ
ครับ
เราอมจัดมา40 ชิ้น <laughs> วันนี้ทำมาเฮ้ย
เออ เฮ้ยหลายเมนูยังไม่เคยเห็นนะ
ใช่ครับพี่
อันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะโอมขายที่นี่
35เอ้ย30 บาท
30 บาท
แต่ถ้าตลาด
อร่อย โคตรอร่อย โอ้ย ข้างบนเป็นแอลมอนด์
ใช่
ข้างใน มีช็อกโกแลต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเปิ้ล EaterCnx นะครับผมวันนี้โอ้โหฝนกำลังลงเลยเดี๋ยวเราเดินไปด้วยคุยไปด้วยดีกว่าหลังจากคลิป Cnx Challenge and Game Game and Challenge ผมจำไม่ได้แล้วนะเราบอกว่าเราจะพามารีวิวร้านน้องโอม วันนี้ผมพามารีวิวร้านโอมร้านใหม่น้องโอมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมอยู่ใจกลางนิมมานเลยนิมมานซอย13นะครับผมนี่ร้านใหม่น้องโอมวันนี้พี่แบงค์ อยากจะมาซ้อมกิน เพราะว่าพี่แบงค์มีแข่งสิ้นเดือนนี้ที่บุรีรัมย์เดี๋ยวพี่แบงค์บอกวันนี้ขอหนักๆหน่อยขอหนักๆหน่อยเดี๋ยวผมจะจัดการให้จัดหนักให้พี่แบงค์เลยพี่แบงค์อยากซ้อมกินเดี๋ยวผมจัดให้วันนี้ขอบคุณน้องโอมมากครับที่ให้พวกเรามารีวิวที่ร้านนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูร้านโอมกันดีกว่าตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะตอนนี้เดินเป็นปักข้างชัยเลยผมเนี่ย ไป นี่นะครับร้านโอมเขาร้านแล้วฝนตก เอาแล้วท่านผู้ชมหลังจากที่เราหนีฝนกันมาก็ตอนนี้เข้ามาในร้านน้องโอมแล้วนะครับผมน้องโอมสวัสดีครับโหเป็นร้านที่น่ารักน่ารักมาก
สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับ ใช่ครับอาจจะเล็กหน่อยนะครับพี่เพื่อน
ใช่ ไม่เป็นไรน่ารักน่ารักดี ทำไมเดี๋ยวนี้มาเปิดหน้าร้านแล้วเปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่หมดเลยเหรอครับหรือว่ายังไง
ตอนนี้ผมก็อยากปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับแต่ก็ยังมีเค้าโครงของชื่อเดิม อยู่ใช่ครับ
Family Bakery อยู่อ๋อ
ใช่เพราะว่าลูกค้าส่วนมากก็มาจาก Family Bakery หมดเลยครับพี่
โอ้ยนี่
ใช่ครับ
โอ้เป็นไงจากที่เราเคยไปถ่าย EP แรกนะในบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ในบ้านเลยครับ
ใช่ตอนนี้เปิดร้านแล้วท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยววันนี้ พี่แบงค์เขาจะมาซ้อมกินเพราะว่าสิ้นเดือนที่เขามาแข่ง
ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยววันนี้จัดหนักให้พี่แบงค์หน่อยนะ
ได้เดี๋ยวจัดให้เลยครับ
ได้ จัดไปเดี๋ยว
มีกาแฟด้วยครับใช่ครับ
มีกาแฟ บริการเดี๋ยวเอาเป็นลาเต้เย็นให้พี่แบงค์แก้วหนึ่ง
ได้ครับผม
ได้โอเคเดี๋ยวนี้ฝากน้องโอมด้วยนะ
ได้ครับผม
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามชมพวกเราว่าวันนี้พี่แบงค์จะซ้อมกินยังไงจะฝึกกินได้กี่ชิ้นแค่ไหนยังไงเดี๋ยวพี่แบงค์ตามมาไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะกันดีกว่าครับผม เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้พี่แบงค์มาถึงร้านโอมไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พักเที่ยงไม่ได้โดดนานงานนะที่ทำงานไม่ต้องมาว่าโดดไม่ได้โดดพักเที่ยงเที่ยงตรงเลย
โอ้โห โดดว่าเนี่ยโดดว่าเนี่ย เดี๋ยวมีคนมาคอมเมนต์อีกแล้ว
เรามีเวลานิดเดียวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคือยังไงตอนนี้อย่างงี้
ไม่ คือผมเกริ่นไว้ว่าพี่แบงค์อาจจะไปแข่งชิงแชมป์กินลูกชิ้นประเทศไทยแต่ดูจากรายชื่อคนเข้าแข่งขันแล้วพี่แบงค์ต้องซ้อมเยอะๆหน่อย
โอ้ ใช่ตอนนี้รายชื่อผู้เข้าแข่งขันคือแบบ
เดือด
โคตรเดือด top ของประเทศอ่ะ
ใช่ ใช่ทุกคนไปรวมกันที่งานนั้นน่ะ
อือหือ
ใช่พี่แบงค์เราเคยยิ่งใหญ่มาก่อนเดี๋ยววันนี้ผมพาพี่แบงค์ไปที่
ได้ครับ
กลับสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ช่วงนี้พี่ซ้อมหนักเลยแล้วก็เลยบอกเปิ้ลว่าถ้าหาร้านอ่ะขอตัดหนักให้พี่
ใช่ ได้
วันนี้มีอะไรฮะ
วันนี้ผมเลยบอกน้องโอมน้องโอมพี่แบงค์เขาอยากจะซ้อมกินจุ
ครับ
น้องโอมจัดมา40 ชิ้น <laughs> วันนี้ทำมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะพอเหรอ ช่วงนี้พี่ซ้อมทุกวันนะ
ใช่พี่
เอาจริงจังนะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ส่วนวันนี้ผมจะจัดให้พี่แบงค์เดี๋ยวเต็มที่เลยพี่วันนี้เหมือนซ้อมไปด้วย
ครับ หลายคนก็ถามว่าเบเกอรี่อ่ะเอามาจากร้านไหนอ่ะตอนเนี้ยบอกเลยว่าตอนนี้พี่น้องโอมอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
เขา
มาเปิดร้านเป็นหน้าร้านขยายแบรนด์จาก
มาเปิดร้านใช่ไหมฮะ
Family Bakery ตอนนี้มาเปิดร้านอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับผมอยู่ที่
อืม ใช่ครับ อยู่ที่ท้ายซอยนิมมาน 13 ท้ายซอยนะหรือว่าง่ายๆตรงโรงแรมกรีนพาเลทนะจอดในโรงแรมหน้าโรงแรม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ พาเลท ใช่ จอดในแรมได้เลย
ปกตินิมมานจะที่จอดรถจะยาก
ไม่มีเลยครับ
ตรงนี้มี
ใช่เยอะกว้างขวางเป็นร้อยอ่ะ
ว่า น้องเขาจะมีเบเกอรี่แล้วก็มีกาแฟมีชาด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้เป็นลาเต้นะฮะเป็นลาเต้เป็นเสิร์ฟแบบแยกชั้นมา
ใช่มีกาแฟ ลาเต้ ยาชา
แล้วก็ชาก็มีเดี๋ยวเอาเป็นจิบเป็นระหว่างกินแล้วกัน
ได้ครับพี่เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวพี่แบงค์ละเลงได้เลยครับพี่
เรามาดู ได้เลยครับ
เดี๋ยวนี้เขาขยายเมนูเพิ่มเมนูเพียบเลยพี่
เฮ้ยหลายเมนูยังไม่เคยเห็นนะ
ใช่ครับพี่เมนูยอดนิยมยังมีแอลมอนด์
แอลมอนด์ โอ้โหมีแต่คนถามนะแอลมอนด์
ใช่
ชิ้น30 บาทเริ่มต้นที่ 30 บาทถึง 45 บาทครัวซองที่45
เริ่มต้นที่30 บาทเท่านั้นเองพี่ใช่
บาทแล้วแบบนี้อ่ะ homemade แบบเนี้ย
คุณภาพเหมือนกันทุกคนพูดเลย
ผมว่า ถูกเลยนะ
40 บาท
40 หรออ้าวขอโทษด้วยนะฮะ
เอาอย่าเกินไป5 บาทด้วย
เกินไปครับ40 บาท
ใช่แต่ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่30
โคตรถูก
บาทเหมือนเดิม
ใช่ครับ นี่ก็คือชิ้นแรกนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโอม
เดนิส
เดนิสส้มครับ
ส้ม
เดนิสส้มอันนี้พ่อพี่ชอบมากไอแอปเปิลใช่ไหม
ใช่ แอปเปิลสับปะรด
แอปเปิลนี่อร่อย ใช่
เดี๋ยวนี้ขยายไปส้มแล้วนะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะโอมขายที่นี่
35เอ้ย30 บาท
อ้าว
30 บาท
แต่ถ้าตลาด25ครับ
ตลาดอยู่
ตลาดนิมมาน25
เดี๋ยววันหนึ่งมา25โอ้โห
ขายกี่โมงอร่อยมาก
ทุกคนถ้าใครสนใจจะมาร้านนี้ร้านนี้เปิดตั้งแต่ร้านนี้เปิดตั้งแต่7 โมงเช้าถึงประมาณ5 โมงเย็น
ใช่ครับ
ส่วนท่านใดที่ สนใจจะไปเดินตลาดวันนิมานน้องโอมก็ยังขายอยู่เหมือนเดิม
ใช่
ไม่เกิน3 โมงแต่ว่าสินค้าจะหมดประมาณ2 โมง 2 ทุ่มครึ่ง
ใช่
ลองโทรไปถามก่อนได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้
คุณส้มโคตรอร่อย
เฮ้ยพี่กลิ่นส้มดีมากเลยเนี่ย
โคตรส้มโคตรอร่อยอะ
ใช่เดี๋ยวผมก็จะลองเมนู
ได้แล้ว
นี้ พี่แบงค์เรายังไม่เคยกินเมนูนี่นะ
โอ้โห อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นพิซซ่าพี่หน้าพิซซ่าชีส
ไส้กรอกชีส
อืม
ไส้กรอกชีสโอ้โห
อ้าวเห็นไหม
ก็คือเมนูเขาเยอะไงผมก็ไม่รู้เขาเพิ่มรายเมนูขึ้นมาพี่
นี่โคตรอร่อยอ่ะ
พี่ ครัวซองกรอบ
เฮ้ยต้องขอโทษด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นรีวิวหน่อยนึง
ๆใช่
เพราะว่าคนถามมาเยอะ
ใช่
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอันนี้ขอนิดนึงนะ
โอ้โห
คือชอบแป้งโอมากเลยอะ สำหรับเมนูกาแฟนะ เริ่มต้นที่40 บาทเป็นเมนูร้อน แล้วก็เมนูเย็นนี่แก้วนี้55 บาท
55 บาท
นิมมาน
โอ้เอ้ย
อยู่ที่ไหนวะ รสชาติลึกซึ้ง
เดี๋ยวผมขออนุญาตลองตัวนี้นะครับส้มแมนดาริน
อร่อยโคตรอร่อย
โอเค
โอ้ย อันนี้ซอสพิซซ่าเหรอ
เป็นซอสมายองเนสสูตรของทางร้าน
อร่อย
ต้มโคตรอร่อยเหมาอ่ะ
แล้วมันลงตัวกับแป้งขนมปังนะ เดี๋ยวนะ
อันนี้เป็น Danish apple
เมนูยอดนิยม
เป็นเมนูยอดนิยมเลย
ใช่
ผมว่าเดี๋ยวโตเคละ โดนส้มแมนดารินตบแน่
เฮ้ยชอบจัด ใช่ครับ อ๋อ
อร่อย
ลงตัวเลย ลงตัว
โคตรดีอ่ะ
พูดคำเลยว่าอร่อย
มันหอมนะ
ใช่แล้วแป้งดีมากกรอบ ผมลองนี้ดีกว่า
สำหรับใครไม่กินเมนูกาแฟก็มีเมนูชาด้วยฮะมาเดี๋ยวขอลองดู ขอลองนะ เป็นนมผสมปะหรือว่าอ๋อ
ใช่
ไปเข้าเบ็ดนมเองเลย
เอาเป็นชาเขียวธรรมดาใช่ไหมเป็นชาเขียวไม่ได้เป็นมัทฉะนะ
อ่ะของผมเป็นชาไทยนะครับหรือว่าชาเย็น
ว้าว ชาไทยเป็นแบบเป็นเมนูที่แบบคนไทยชอบ
ใช่ โอ้โหท่านผู้ชม อร่อย ชึบขออนุญาตขม
อืม
ใช่
อืมอืม
อันนี้คือสุดเลยครับ
ผมขออธิบายก่อนว่าชิ้นนี้คืออะไร ข้างบนเป็นแอลมอนด์
ไข่
ข้างใน มีช็อกโกแลต ปกตินี่ช็อกโกแลตตัวนี้โคตรอร่อยตอนแรกว่าพี่ยังไม่กินแอปเปิ้ลแล้วเปิ้ลลองฉีกฉีกฉีกดูตัวช็อกโกแลตนี่ก็อร่อยแล้ว
อ๋อนะ ชึบตัดเข้าไป
อมถ้าแบบถ้าเป็นเบนกันแบบเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้จะขายที่ตลาด35แล้วก็ขายหน้าร้าน40
อ๋อ
โอเค
แล้วถ้าเป็นอย่างเปิ้ลอ่ะ
อันนี้25ครับถ้าขายหน้าร้านนี่30
อ๋อโห 25
โอ้ย 25 30อ่ะ
ไส้ช็อกโกแลตเนี่ยตอนแรกว่าจะเก็บไว้กินเอง
โอ้
แต่เนี่ยพี่ได้แล้ว
ทีเนี้ยให้ผมเหรอ
แม่พี่ได้แบบมีอัลมอนด์ด้วยไง
อ๋อ ว่าจะพอแล้วเนี่ย แม่เดี๋ยวผมให้พี่แบงค์ซ้อมเต็มที่เลยดีกว่าเดี๋ยวผมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวนั่ง
ได้ฮะ
คุยเป็นเพื่อนพี่แบงค์
โอ้โห
กี่นาทีแล้ว
อร่อยมาก
คือเรารู้จักน้องโอมนี่หลายปีแล้วนะตั้งแต่
ทำช่องใหม่ๆอ่ะ
ใช่ทำช่องใหม่ๆเลยนะ
ผมเห็นรอบแรกเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่ร้านแรกๆเลยอะ
น่าเป็น ที่สนับสนุนเรานะตอนนี้เขายังสนับสนุนอยู่แล้วตอนนี้ขยายกิจการแล้วด้วย
ได้กิจการแล้วใช่ก็ขอบคุณแฟนคลับเราที่อุดหนุนน้องๆน้องโอมแล้วก็
อืม
หลายๆร้านนะที่เราไปรีวิวนะ
ใช่ครับผมจะขึ้นเพจให้
ใช่ขึ้นเบอร์
เป็นเพจใหม่เลยไหม
เพจใหม่มีเพจใหม่ด้วย
ทำเพจใหม่ยัง
ทำแล้วครับ
น่าเป็นมีเพจใหม่แล้วเดี๋ยวผมทิ้งเพจให้
ครับแล้ว ใช่แต่ว่า ยังเพจเก่าก็ยังใช้อยู่นะเพจเดิมก็ยังใช้อยู่
อืม
ใช่
นี่
อันนี้คือแบบธรรมดาแบบใช่ช็อกโกแลต
เปิดมาไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ เนี่ยชอบช็อกโกแลตอยู่แล้ว
ใช่
พี่ก็เลยเก็บช็อกโกแลตพี่รู้ว่ามันเป็นช็อกโกแลตอยู่แล้วไง
โอ้มีอันนี้อยู่ไหมเดนิสส้มอยู่ไหม
เออขอมันเดนิสส้มหน่อยเถอะ
มีครับ
ตอนนี้แบบคือจะบอกว่ามัน the best ทั้งทุกชิ้นเพราะว่าทุกชิ้นมันไม่เหมือนกันแล้วก็ มีรสชาติแตกต่างกันอยู่แล้วแต่ถ้าจะให้ best ที่สุดอ่ะ พี่ตอนเนี้ยพี่ให้ที่หนึ่งคือส้ม
เดนิสส้ม
ใช่แล้วที่สองคือไอเนี้ยและที่มันมีครีมแอลมอนด์โปะหน้า
แอลมอนได้เดี๋ยว
คือสุดเพราะว่าช็อกโกแลตที่นี่อร่อย
สักครู่ น้องโอมเตรียมมาเพียบเลยวันนี้
อืม กำลังเตรียม
ใช่
เดนิสส้ม
อันนี้คืออะไรพี่เสียงนี่คืออะไรเสียงนี่คืออะไร
เครื่องบดกาแฟครับ
อ๋อโถ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ท่านผู้ชม
มาแล้วฮะ เดนิสส้ม
โอ้โห
อันนี้ผมให้ลำดับหนึ่งของร้านเลยนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ดินสอ
อันนี้อันดับสองของผม
อีกทีนึงผมมานะ
ตีคู่เลย
นี่ครับผมโอ้โหท่านผู้ชม
ก็ต้องชิม
โอ้โหเอาเลยพี่
เอาไงดีวะเนี่ยอันนี้ก็อยากกิน
เอาตามใจพี่เลยพี่
เดี๋ยวกินต่อกินหมด
โอ้ยกรอบกรอบมาก
น้ำหมดกินเปล่าใช่ปะ ที่ร้านเนี่ยจะเป็นแบบคาเฟ่มารัวๆเลยเว้ย
โอ้โหมารัวว่ะ
เป็นแนวคาเฟ่นะนั่งที่ร้านได้ หรือว่าจะซื้อกลับก็ได้นะฮะ
ใช่ เอาใจที่แบงค์เลยเดนิสพี่
จริงๆมีเมนูนี้ประมาณ40กว่าอย่างนะครับขนม
เดนิส40อย่างเลยเหรอโอ้โห
ใช่ประมาณ
ตามไปกินที่วันนี้มานะผมเชื่อว่า
วงคาเฟ่สันปะตองครับผม
โอ้ วงคาเฟ่ ดูชื่อแล้วคุณผู้ชมเห
เท่ปะ
มือนชื่อร้านจากวงไม่เข้าไปมีแบบแต่คนแต่งชุดไทยขายไหมเลย
มีกรอบเพชรเจ็ดสีด้วยให้ใส่
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่ ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยกรอบเพชรเจ็ดสี
ทันนี่เด็กรุ่นนี้ทันด้วยผมจะ 30แล้วผมทันอยู่แล้ว
เดี๋ยว ครับ เอาเมนูพิเศษไหมครับ
เนี่ย
โอ้
เป็นอะไรฮะ
เป็น Dirty Coffee ครับ
ไม่ได้นอนกันแล้วคืนนี้ เป็นอะไรนะครับ
Dirty อ๋อช่วงนี้เขากำลังฮิต
ใช่ ใช่ครับ
จะเป็นกาแฟ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นแบบคล้ายๆลาเต้เหรออันนี้พี่ไม่ได้ศึกษามาเลย
จะเป็นนมครับมันจะมีความย้อยออกมาคล้ายๆว่ามันสกปรกแต่จริงๆมันอร่อย
นม เออเบาๆ
อ๋อ
มากใช่ครับ
Dirty แปลว่าสกปรก
ใช่
แล้วข้างบนเป็นกาแฟนี่ Dirty Coffee เขาก็มีนะอันนี้ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่ได้ขายหน้าร้านครับ
อ๋อ ยังไม่ได้ขายอ๋อ
กำลังกำลังปล่อยให้ชิม
เดี๋ยวถ้าคลิปออกมีขายแน่นอน
ได้ครับ
เดี๋ยวผมชิมเลย
จะนุ่มๆหอม
จะนุ่มๆหอมๆแล้วก็
กำลัง ใช่ ออกมันๆนิดๆใช่
ออกมันๆมีนมอยู่ข้างล่าง ลูกค้าครับอันนี้อร่อยมากครับลูกค้า เดนิสส้มอ้าวมาที่กูหมดแล้วอ่ะเอ้ยมาที่ผมหมดแล้วครับ
มาที่ผมกลัวอะไรอ่ะ ออกกล้องแล้วเนี่ย
อุ้ยอร่อยมากอร่อยมากอร่อยอร่อยอร่อยแบบ the best แล้วอ่ะเอ้ยอันนี้เก็บก่อนเก็บก่อนอยากให้ลูกค้า
ๆอันนี้
คืออะไร
ได้ชิมอันนี้คิดตังค์ที่ลูกค้าได้เลยไอ้เบนมึงชิมอร่อยมาก
คิดตังค์ที่ใครนะ
คิดตังค์ที่ลูกค้าเลย
คิดตังค์ที่ลูกค้าเลยโอ้โห
ไอ้เบนอร่อยอร่อยอร่อยจริงจังกูอยากให้มึงได้ชิม
รายการโคตรเดียว รายการโคตรเดียว
อบอุ่นอบอุ่นในร้านก็คือแบบ เจ้าของร้านคนถ่าย
ลูกค้า
พิธีกรลูกค้าแม่งหน้ามาหมด เป็นเอ็กต้าเราหมดเลย แต่เอ็กต้านี่คือมาซื้อจ่ายตังค์เอง
เอาใจตังค์เองนะ
อืม
อุ่นไปห้องผมแล้วอุ่น ใช่
แต่โคตรชอบเลยมันกินได้ทั้งเปลือก
ใช่ครับ
เขาเอาไปเชื่อมใช่ไหมต้มเป็นเชื่อมใช่ไหม
เอาไปเคี่ยวไปเชื่อมมา
ไปเชื่อมมาเชื่อมสูตรลับเฉพาะ
ใช่ แต่บอกใส่ชูรสไม่เอานะ
อร่อยโคตรอร่อย เอาจริงไหม
ว่า
ไม่ถึงครึ่งช้อน
เฮ้ยตอนนี้เหรอเฮ้ย
แต่พอละเดี๋ยวต้องไปทำงาน
อ๋อใช่โดดงานมาด้วยเนี่ยเขามาตามจริงเขามาตามนะไม่ใช่หรอเขามาตามนะเนี่ย
นี่ อันนี้ก็อร่อยที่ผมบอกว่าอะไรนะเป็น
แอลมอนด์ครีมแอลมอนด์
แอครีมอัลมอนด์
ใช้ข้างในเป็นช็อกโกแลต
ครีมอัลมอนด์ช็อกโกแลต ลูกค้าเพื่อนลูกค้าเพื่อน
ลูกค้า
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย เป็นช็อกโกแลตข้างบนเป็นครีมอัลมอนด์อันนี้อร่อย
เอา ลูกค้าเพื่อนอร่อยมากเลยนะอันนี้อร่อยมาก อันนี้เหลือ2ชิ้นครับอันนี้อีกชิ้นหนึ่งครับ
อย่างที่ผมบอกมันเป็นอารมณ์แบบ เป็นครีมที่อัลมอนด์ที่เขาบอกว่าเอามาบดก่อน
ใช่ ใช่อัลมอนด์
แพงกว่าอัลมอนด์ฝาน
ใช่
ไม่ใช่น้ำตาลแดงนะ
ไม่ใช่ครับเป็นครีมอัลมอนด์
เป็นครีมอัลมอนด์
เดี๋ยวผมราคาในราคาแบบ35 30
มาเดี๋ยวเราจะกินชิ้นนี้ชิ้นสุดท้าย
ใช่
เพื่อนที่ทำงานตาม
ใช่
โอเคไปฮะ
หัวหน้าสั่งมาตามไปวงกลับออฟฟิศเลย
พี่ให้อันนี้หนึ่งในดวงใจแอปเปิลไง
แอปเปิล
แอปเปิลนี่อร่อยมาก
แต่พอเจอส้มเข้าไป
เจอส้มเข้าไปโอ้โหเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจแทบไม่ทันนะ
น้องโอมเขาบอกว่านอกจาก Danish แอปเปิลกับส้มอ่ะ มี Danish อีกประมาณ40เมนู
มีอีก40อย่างอ่ะ
อ่ะเข้าไปดูตามเพจนะเพราะว่ามีอีกประมาณ40อย่าง
ชื่อเพจอะไรนะพี่
ชื่อเพจ Butter Bake ฮะตามไปด้วยไม่ใช่มีแค่ตัวนี้นะครัวซองอย่างที่ผมบอกว่าครัวซองอร่อยมาก
ใช่ ครัวซองเดนิสถ้าอยากดูแบบ original ของเพจเลยคือ Family Bakery
เพจเก่า
ใช่ ใช่
ดั้งเดิม
เพจเดิมแต่ว่าเขายังใช้อยู่ เขายังใช้อยู่ เป็นไงพี่ชิมถึงก้นหรือยังเนี่ยก้นมันมีใช่ใช่
อร่อย ไปถึงแล้ว แต่พี่จำได้ว่า dirty อ่ะพี่อ่านมามันแปลว่าสกปรก
ใช่
มันก็คือเอากาแฟ วาง top ไว้บนนมสีขาวแล้วก็
มันเหมือนทำเหมือนโคลนเหมือนโคลนย้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ มางั้น เราจบแค่อันนี้ก่อนไหม
ใช่ ใช่พี่เดี๋ยวทำงานไม่ทันอีก
เดี๋ยวทำงานไม่ทันเดี๋ยวโดนไล่ออก
ก็ไปเปิดร้านกาแฟนี่ออกก็ไม่เป็นไรหรอก
ออกไม่ได้ คนค้ำไม่ให้ออก <laughs> กู้ไปเยอะ
เอาละครับทุกคนวันนี้ผมและพี่แบงค์แล้วก็น้องโอม ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมอย่าลืมติดตามพวกเราติดตามร้านน้องโอมได้ทางทุกช่องทางด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ครับผม
เดี๋ยวท่านใดที่สนใจร้านโอมเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจทิ้งเบอร์ไว้ให้อย่าโทรหาพี่แบงค์นะ
เดี๋ยวทิ้งเพจให้เขา
ใช่ โอเคนะวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะพี่แบงค์เนาะ
ใช่ครับวันนี้เอามาเป็นแบบรีวิวเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมาก
เดี๋ยว ใช่ว่า
เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า
ใช่เอาแล้วผมวันนี้ผมและพี่แบงค์และทีมงานแล้วก็น้องโอมต้องขอตัวท่านลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่
เดี๋ยว
EP หน้าพวกเราจะไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรฝากติดตามชมกันต่อไปด้วยนะครับผม
ครับ เดือดแน่นอนหลังจากนี้เดือดแน่นอนจะกลับมากินเต็มตัว
เดือดเดือดอีกแล้ว ใช่
ด่าได้ถ้ากินไม่หมดหรือว่ากินน้อยด่าได้มาลาไปก่อนนะผม
<laughs> ใช่ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
อร่อยเดือดตี
ห่อไปกินไหม